ไปดูนักร้องสาวเฟย์พรปวีค่ะ ที่เธอก็ได้โพสต์รูปเซ็กซี่ลงใน ไอ จี ส่วนตัวนะคะ งานนี้พี่บอยปกรณ์ค่ะ ก็เลยรีบเข้ามาคอมเมนต์เลยทันทีนะคะ แฟนคลับเขาก็เลยเข้าไปแซวค่ะ ดักคอเลยนะคะว่าพบคนหวงแล้วหนึ่งอัตราค่ะ หลังแรกหนุ่มเครามหาเสน่ห์นะคะ บอยปกรณ์ได้ออกมายอมรับแบบแมนๆว่ากำลังตามจีบนักร้องสาวเฟย์พรปวีอยู่ จนแฟนๆก็พากันฮือฮานะคะ แล้วก็อดลุ้นไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะขยับสถานะเป็นแฟนกันสักที ล่าสุดค่ะช็อตที่ทำให้ทุกคนตาลุกวาว เมื่อเฟย์พรปวีได้ลงภาพเซ็กซี่ของตัวเองนะคะ ผ่านทาง Instagram ซึ่งเธอก็ได้ใส่ชุดว่ายน้ำวันพีซสีชมพู สีสันสดใสค่ะ พร้อมกับรอยยิ้มกระชากใจนะคะ ก็ทำเอางานนี้ค่ะพี่บอยปกรณ์ถึงกับต้องรีบเข้าไปคอมเมนต์ทันทีว่าเบาๆค่ะ งานนี้นะคะ นอกจากยอดไลค์จะถล่มทลายแล้ว หลายคนก็เลยอดแซวไม่ได้ค่ะว่าพี่บอยปกรณ์เนี่ยพบคนหวงแล้วหนึ่งอัตราแบบเก็บอาการไม่อยู่แล้วจริงๆค่ะ